กล้องวงจรปิดใช้สำหรับภายนอกนะครับ ยี่ห้อ vstarcam นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับ หมุนได้รอบทิศทาง พูดโต้ตอบกันได้นะครับ มีเสียงด้วยแล้วก็พร้อมแสงไฟนะครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่กับสองเราเล่าเรื่องแล้วนะครับ วันนี้สองเราเล่าเรื่องมีกล้องวงจรปิดตัวใหม่มาแล้วนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้เราซื้อมาเองอีกแล้วนะครับ จะนำมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับว่ากล้องตัวนี้ใช้ดียังไงนะครับ หลังจากที่เราได้รีวิวไปแล้วนะครับ ถึง สาม คลิปนะ เกี่ยวกับกล้องวงจรปิดนะครับ วันนี้ก็เลยมีกล้องวงจรปิดที่ใช้สำหรับภายนอกนะครับ จะนำมารีวิวให้เพื่อนๆดูเนาะ ตัวนี้จะไม่ใช่เป็นยี่ห้อเดิมกับที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับตัวนี้เองนะครับ เป็นยี่ห้อของ vstarcam นะครับนี่นะครับ ยี่ห้อ vstarcam นะครับกล้องวงจรปิดราคาถูกเนาะตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะจะแพงกว่าตัวเดิมนิดนึงนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เหมือนกันนะครับผมนี่นะเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับ แล้วก็สามารถแท็กติดตามนะครับ ติดตามคนได้นะครับผม แล้วก็สามารถหมุนได้รอบทิศทางนะครับผม ฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเวลากลางคืนเนี่ยกล้องตัวนี้สามารถเห็นเป็นภาพสีนะครับผม นั่นหมายความว่าเวลาที่มีสิ่งผิดปกติผ่านที่หน้ากล้องเนี่ยจะมีแสงอินฟราเรดแล้วก็มีแสงไฟ แอล ซี ดี เนี่ยสว่างออกมาเนาะทำให้เราสามารถมองเห็นสิ่งผิดปกติเนี่ยออกมาเป็นภาพสีได้นะครับ แล้วก็เราสามารถสลับได้นะครับว่าจะให้เป็นภาพขาวดำหรือว่าภาพสีเนาะโอเค เดี๋ยวตอนพาใช้งานเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูมุมกล้องอีกที แล้วก็ให้ดูภาพทั้งกลางวันกลางคืนนะครับว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับนี่นะครับฟังก์ชันของเขาอย่างหนึ่งก็คือสามารถพูดโต้ตอบกันได้นะครับเป็น two way นะอันนี้ก็คือจะมีเสียงไซเรนนะมีเสียงด้วยแล้วก็พร้อมแสงไฟนะครับผมอันนี้นะฟังก์ชันนี้นะฟังก์ชันต่อไปก็คือสามารถกันน้ำนะเป็น waterproof นะครับตัวนี้ป้องกันน้ำอยู่ที่ ไอ พี หกสิบหก นะครับไม่สามารถจับจุ่มน้ำได้นะครับแต่ว่าฝนตกเนี่ยสามารถป้องกันได้นะครับป้องกันแดดได้ด้วยนะครับมีคลาวด์สำหรับเก็บข้อมูลได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูภายนอกก่อนนะครับหน้าของกล่องเนี่ยจะเป็นสี ฟ้าขาวแบบนี้นะครับค่อนข้างสวยงามนะครับผมแล้วก็จะมีบอกว่าสามารถใช้งานได้ที่ไหนบ้างอะไรนี่ครับเป็นใช้ภายนอกก็ได้ภายในก็ได้นะครับตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นสติกเกอร์รับประกันนะครับผมตัวนี้นะรับประกันหนึ่งปีนะครับภายในของกล้องวงจรปิดตัวนี้นะผมก็ยังไม่เคยเปิดดูนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกที่จะพาเพื่อนๆเข้ามาดูข้างในนะครับผมตั้งแต่ซื้อมาก็ยังไม่ได้เปิดนะโอเคเดี๋ยวดูข้างในกันครับข้างในของกล้องนะครับผมที่ให้มานะก็จะมีตามนี้เลยครับเปิดเข้าไปนะครับผมก็จะมีเป็นน่าจะเป็นแผ่นกันกระแทกนะตัวนี้แพ็คมาอย่างดีนะครับมีกันกระแทกนะครับทุกด้านนะแล้วก็จะมีเป็น user manual นะครับเป็นคู่มือการใช้งานนะครับภาษาอังกฤษนะครับผมโอเคแล้วก็จะมีเป็นนี่นะครับอันนี้เป็นการติดตั้งสายแลนนะครับผมกับเราเตอร์นะ นี่นะครับหน้าตาของกล้องรูปทรงก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราดูของจริงกันเลยดีกว่าครับผมของภายในนะครับจะเป็นตัวกล้องนะครับนี่นะครับโอ้โหค่อนข้างตัวใหญ่เลยครับดูกล้องก่อนแล้วกันนี่นะครับตัวกล้องพระเอกของเรานะครับผมกล้องรุ่นนี้นะครับเป็นยี่ห้อนะครับ vstarcam นะครับตัวนี้รุ่น cs หกสิบเก้า นะครับรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับหน้าตาของตัวกล้องนะครับประมาณนี้นะ ก็คือกล้องเนี่ยสามารถหมุนได้ซ้ายขวานะแต่เราไม่ใช้มือหมุนนะครับเพราะว่าจะทำให้กลไกข้างในเนี่ยการหมุนเนี่ยอาจจะผิดปกติได้นะครับผมต้องให้กล้องหมุนด้วยตัวของกล้องเองนะครับแล้วก็จะมีเป็นตรงนี้นะครับเป็นสายสัญญาณสองเสานะครับผมมีเสาสองเสานะตัวนี้รับสัญญาณ Wi-Fi สองจุด สี่ จี นะครับสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยจะมีสองแบบก็คือ สองจุดสี่ แล้วก็ ห้าจุดศูนย์ นะครับแต่ตัวนี้รับได้แค่ สองจุดสี่ นะครับเดี๋ยวให้ดูภายในกล่องนะครับภายในกล่องที่เขาให้มานะครับนอกจากตัวกล้องนะครับผมเขาจะมีให้มาเป็นตัวนี้นะตัวนี้ก็จะเป็นนี่นะครับเป็นอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ที่เขาให้มานะครับก็จะเป็นสายประมาณนี้นะครับค่อนข้างสั้นนิดนึงนะครับด้านหนึ่งก็จะเป็นไว้สำหรับเสียบปลั๊กนะลักษณะของขั้วนะครับก็จะเป็นขั้วบวกขั้วลบแบบนี้นะตัวอะแดปเตอร์เองเนี่ยเป็นไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์ สอง แอมป์นะครับผมนี่นะส่วนด้านนี้จะเป็นไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ปกตินะครับแล้วก็ผ่านตัวแปลงเนี่ยออกมาเป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะครับอันนี้คือในส่วนของอะแดปเตอร์นะครับต่อไปนะครับที่เขาให้มานะเดี๋ยวผมจะวางให้ดูชัดๆว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะนี่นะครับ นี่เลยนะครับอุปกรณ์ที่ให้มานะครับสิ่งแรกที่เราให้ดูไปแล้วนะครับก็คืออะแดปเตอร์นะครับตัวที่สองก็คือเหล็กจิ้มซิมนะแล้วก็จะมีไขควงนะครับเป็นไขควงแฉกนะครับผมเขาให้มานะแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับเป็นน่าจะสำหรับอุปกรณ์กันน้ำนะแล้วก็จะมีพุกพุกตัวนี้สำหรับยึดกับผนังนะครับอันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เขาให้มาประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นกล้องนะครับผมกล้องตัวนี้นะ vstarcam รุ่น cs หกสิบเก้า นี่นะครับ cs หกสิบเก้า อยู่ตรงนี้นะครับผมอันนี้คือรุ่นของกล้องวงจรปิดตัวนี้นะเป็นแบบ outdoor นะครับรูปลักษณ์ภายนอกของเจ้า vstarcam cs หกสิบเก้า เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะก็คือลักษณะของตัว กล้องวงจรปิดเนี่ยลักษณะจะเป็นเหมือนโดมนะหรือว่าลักษณะเป็นเหมือนหยดน้ำนะครับข้อดีของรูปทรงแบบนี้นะครับก็คือเวลาที่เราเอาไปใช้ภายนอกนะครับตัวนี้สามารถกันน้ำได้นะครับฝนตกกันได้นะครับแต่ว่าไม่สามารถจุ่มน้ำได้นะก็คือเวลาฝนตกลงมาเนี่ยจะลงมาใส่ข้างบนใช่ไหมครับแล้วน้ำก็จะไหลออกมาลักษณะไหลออกมาเป็นตามนี้นะครับตามรูปนี้นะก็คือถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยน้ำก็จะค้างอยู่ด้านบนใช่ไหมครับอันนี้เขาออกแบบมาให้แบบว่าค่อนข้างจะให้น้ำระบายออกได้ง่ายนะครับผมแล้วก็สำหรับเจ้าตัวกล้องนะครับนี่นะครับก็จะอยู่ด้านล่างนะครับผมตัวกล้องจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะเวลาที่เราใช้งานนะครับกล้องก็จะหมุนซ้ายขวานะครับแล้วก็หมุนขึ้นลงนะครับลักษณะการติดตั้งก็อยู่ประมาณนี้นะแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับจะเห็นว่าตรงนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นลำโพงนะลำโพงของกล้องนะครับสามารถพูดโต้ตอบได้นะครับเป็น two way นะเป็นสองทางนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูตัวกล้องกันนะครับในตัวกล้องนะครับก็จะเห็นว่ามันจะมีนี่นะครับหลอดไฟเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งก็จะแยกการใช้งานกันนะครับก็จะมีเป็นไฟ แอล อี ดี เนี่ยทั้งหมดสี่ดวงนะน่าจะดวงนี้ดวงนี้ดวงนี้แล้วก็ดวงนี้นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะแล้วถ้าเป็นไฟอินฟราเรดที่สำหรับให้เห็นตอนกลางคืนนะครับก็จะมีทั้งหมดหกดวงนะครับข้างบนสองนะครับด้านนี้สองแล้วก็ด้านนี้สองนะครับอันนี้คือไฟอินฟราเรดนะครับส่วนด้านล่างสองดวงนี้ก็คือจะเป็นไฟไซเรนนะครับเมื่อมีสิ่งผิดปกติเนี่ยไฟไซเรนน่าจะขึ้นเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับโอเคนี่คือให้ดูรูปลักษณ์ภายนอกแบบคร่าวๆนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันนะครับว่าติดตั้งแบบไหนยังไงโอเคเดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งกันเลยครับโอเคทุกคนตอนนี้ผมจะพาทุกคนมาติดตั้งกล้องวงจรปิดเนาะก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะติดตั้งนะครับเราต้องใส่ memory นะครับตอนนี้ผมซื้อ memory แยกมานะครับสำหรับใช้กับกล้องวงจรปิดโดยเฉพาะนะครับตอนนี้เราจะทำการติดตั้งนะครับเอา memory ออกมาก่อนนะในการติดตั้งนะครับมีอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับการใส่ memory นะจะอยู่ตรงด้านล่างของกล้องตรงนี้นะครับที่เขาให้ไขควงเรามานะครับก็จะมีนี่นะสำหรับใส่ memory นะแล้วก็ถอดฝาตรงนี้ออกนะครับฝาตรงนี้จะอยู่ใต้กล้องนะครับป้องกันน้ำเข้านะจะเป็นหัวแฉกนะครับแล้วก็ถอด ตอนนี้ออกมาได้เลยนะครับตอนนี้เราถอดเรียบร้อยนะครับนำน็อตสองตัวเนี่ยออกมานะครับแล้วก็แกะฝาปิดตรงนี้ออกมานะครับฝาปิดตัวนี้นะครับก็จะมีเป็นซีลนะครับสำหรับป้องกันน้ำในอีกระดับหนึ่งนะครับไม่ให้น้ำเข้าไปในตัวกล้องนะเวลาที่ใช้งานนะครับก็คือกล้องจะตั้งอยู่ลักษณะนี้นะครับแล้วก็ฝาปิดตัวนี้จะอยู่ด้านล่างนะครับเวลาที่ฝนตกลงมาใส่เนี่ยน้ำจะไหลออกด้านล่างตรงนี้นะครับฝนจะไม่สาดเข้าไปข้างล่างนะครับผมโอเคเดี๋ยวดูข้างในกันนะครับว่าที่เราถอดออกมาเนี่ยมี ให้เราทำอะไรได้บ้างนะครับโอเคนี่นะครับผมจะมีช่องนะครับตรงนี้นะสำหรับใส่ memory นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นปุ่มสีขาวๆตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับ reset นะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวใส่ memory เข้าไปนะครับค่อนข้างมืดนิดนึงนะครับเดี๋ยวดูดีๆนะครับว่าเราต้องใส่ mem เข้าไปด้านไหนนะช่องค่อนข้างเล็กนิดนึงนะเวลาเราใส่ memory เข้าไปเนี่ยอาจจะหล่นเข้าไปข้างในได้นะครับต้องใส่ดีๆนะครับกดเข้าไปให้สุดนะครับอ่านี่นะครับถ้าจะเอาออกก็คือกดลงไปก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะงัดขึ้นนะแต่อันนี้เราจะใส่ไว้เลยนะครับคราวนี้จะทำการต่อไฟนะครับเขาก็จะมีให้สายไฟเนี่ยยื่นออกมาสองเส้นนะครับก็คือฝั่งด้านนี้ก็คือจะสำหรับต่อไฟนะสิบสองโวลต์นะครับส่วนตรงนี้ก็คือเอาไว้สำหรับต่อ สายแลนนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าอยากใช้สายแลนแทนอ่า Wi-Fi เนี่ยเพื่อให้กล้องเนี่ยใช้งานเสถียรขึ้นเนี่ยเราสามารถต่อเป็นระบบแลนได้นะครับผมแต่ของผมเนี่ยจะใช้แค่ Wi-Fi นะตัวนี้จะไม่ได้ใช้นะก็จะปิดไว้นะครับผมโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราต่ออะแดปเตอร์ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับใส่เข้าไปได้เลยครับด้านหนึ่งก็ต่อไฟบ้านปกตินะครับผมนี่เราต่อเข้ามาแล้วนะครับจะเห็นว่าในส่วนด้านนี้จะมีไฟติดขึ้นมานะครับเราจะรอให้กล้องเนี่ยรีเซ็ตระบบนะครับก็จะมีการหมุนแบบนี้นะครับ เราก็ปล่อยให้กล้องรีเซ็ตตัวเองไปได้เลยนะครับผม
Please use A P P for Wi-Fi configuration.
อ่าแล้วก็จะมีเสียงพูดออกมาแบบนี้นะครับ นะครับแล้วไฟตรงนี้ก็จะมีการกระพริบนะครับผม โอเค อันนี้คือกล้องรีเซ็ตตัวเองเรียบร้อยนะครับ การที่เราจะเชื่อมต่อกล้องนะครับ เราต้องมีแอปพลิเคชันที่ใช้งานนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันสำหรับกล้องรุ่นนี้นะครับ เขาให้ใช้แอปที่มีชื่อว่า iFour นะครับผม เราก็เข้าไปดาวน์โหลดแอปก่อนนะครับ ค้นหาแอปที่มีชื่อว่า iFour นะครับ พิมพ์ไปว่า iFour นะครับ E Y E นะครับผม E Y E แล้วก็เลขสี่นะครับ iFour ตัวนี้นะครับผม กดเข้าไปนะครับ นี่นะครับผม
Please use A P P for Wi-Fi configuration.
นี่นะครับ กล้องก็ยังต้องการให้เราติดตั้งอยู่นะ แต่ตอนนี้เราต้องการโหลดแอปก่อนนะครับ ดาวน์โหลดนะครับ รับนะครับผม ทำการติดตั้งนะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี้เราต้องเตรียมแอปพลิเคชันให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ตอนนี้เราดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เปิดเข้าไปที่แอปของ iFour ได้เลยนะครับผม คลิกเข้าไปนะครับ เปิดนะครับ หน้าตาของแอปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จำก็คือข้ามไปนะครับ เราก็จะ นี่นะครับ ต้องการค้นหาเชื่อมต่ออุปกรณ์หรือไม่ก็ตอบตกลง อันนี้ก็คือเขาจะบอกวิธีการนะครับ ก็จำข้ามไปนะ ให้ห่างจากเด็กนะครับผม ก็รายละเอียดตรงนี้นะครับ เราก็ตอบว่าเห็นด้วยนะครับ คลิกคำว่าเห็นด้วยนะครับ ก็อนุญาตนะครับ อนุญาตให้หมดนะครับ การเข้าสู่ระบบด้วยบัญชีนะครับผม การเข้าสู่ระบบที่รวดเร็วนะครับ ผมขอเข้าสู่แบบ Facebook นะครับ คลิกที่รูป Facebook ตรงนี้นะครับ เข้าที่ Facebook นะดำเนินการต่อไปนะครับ อ่าก็จะเข้ามาสู่ Facebook ของเรานะ เพื่อยืนยันว่าอันนี้คือ Facebook ของเรานะ เปิดครับผม เปิด Facebook ให้เขานิดนึงครับ แล้วก็จะเด้งกลับมาหน้าแอปของเรานะครับดำเนินการต่อนะครับ ยืนยันว่าอันนี้คือ Facebook ของเรานะครับผม แล้วก็ดำเนินการต่อนะครับดำเนินการต่อในชื่อนี้นะครับ Facebook ของเรานะ แล้วก็เปิด iPhone นะครับ การเปิด iPhone นะครับ นี่เขาก็จะให้เราเพิ่มกล้องนะครับ ก็บอกว่าฉันรับทราบนะครับ ฉันทราบแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่อุปกรณ์เรียบร้อยนะครับก่อนทำการเพิ่มอุปกรณ์นะครับ ให้เรากดปุ่มรีเซ็ตนะครับผมที่ตัวกล้องวงจรปิดของเรานะ ปุ่มรีเซ็ตเนี่ยจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับหงายขึ้นมาอย่างนี้ครับ แล้วก็จะมีปุ่มสีขาวด้านล่างตรงนี้นะ ให้ใช้ไขควงนะครับผมกดรีเซ็ตตัวนี้นะ
Information search. Please reset.
อ่าเขาบอกว่าให้กดปุ่มรีเซ็ตนะครับ กดปุ่มรีเซ็ตนะครับค้างนะครับผม
Reset complete.
อ่า
Will restart the device.
โอเค อันนี้คือรีเซ็ตเสร็จเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราจะทำการติดตั้งนะครับ ก็ให้เรามาที่คำว่าเพิ่มอุปกรณ์นะครับ ให้เรามาคำว่าเพิ่มอุปกรณ์นะ เพิ่มตรงนี้หรือเพิ่มบวกตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มอุปกรณ์นะครับผม อ่า การเพิ่มอุปกรณ์นะครับ ก็เข้ามาอนุญาตในแอปนะครับผม ตกลงนะครับ อ่า วิธีการเพิ่มนะครับ เขามีวิธีการให้เราเพิ่มเนี่ยสองวิธีก็คือการสแกนบาร์โค้ดแบบนี้นะครับ ก็จะมีบาร์โค้ดอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่นะครับบาร์โค้ดตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือ การเชื่อมต่อโดยการใช้อื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเชื่อมต่อไปที่อื่นๆนะครับ ผมจะไม่พาสแกนนะ โอเค เดี๋ยวลองวิธีอื่นๆนะครับ ผมเพิ่มที่อื่นๆตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปที่คำว่าอื่นๆนะครับ แล้วก็ไปคำว่ากล้อง ไอ พี ตรงนี้นะครับ เพราะว่ากล้องของเราเนี่ยเป็นนี่นะครับ กล้องของเรามีชื่อว่า ไอ พี Camera นะครับผมตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นการเลือกกล้องของเรานะ เราก็ต้องไปที่กล้อง ไอ พี ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ คลิกเข้าไปนะครับผม แล้วก็ไปที่ Sonic ใหม่นะครับ ก็คือกล้องจะส่งสัญญาณ Sonic มานะครับ โอเค แล้วก็ให้กล้องเนี่ยอยู่ใกล้ๆมือถือนะ แล้วก็จะมีเสียงสัญญาณอุลตราโซนิกมานะครับ แล้วก็คลิกคำว่าฉันยินยอมนะ แล้วก็ต่อไปนะครับผม อันนี้คือ Wi-Fi ของบ้านนะ ให้เราเลือก Wi-Fi ที่เป็นสัญญาณ สองจุดสี่ จี นะครับ แล้วก็ป้อนรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขอป้อนรหัสผ่านก่อนนะ ใส่ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตกลงนะครับ ยืนยันนะครับ
Use your A P P for Wi-Fi configuration. Wireless is connecting. Please wait. Wireless connecting success.
Delete เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็คือ เราพบอุปกรณ์นะครับ ให้คลิกตรงตรงนี้นะครับ พบอุปกรณ์หนึ่งคลิกเพิ่มนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มนะครับ เขาให้เราใส่รหัสผ่านนะครับ ทำการเชื่อมโยงนะครับผม รอสักครู่นะครับกำลังทำการเชื่อมโยงนะครับ อ่าอันนี้ก็คือเชื่อมต่อกล้องสำเร็จแล้วนะครับผม โอเค อันนี้คือการเชื่อมต่อกล้องนะครับผม อันนี้ เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะให้ดูการตั้งค่าของกล้องนะครับ ก็ให้เข้าไปที่นี่นะครับ รูปตัวนี้นะ นี่ก็คือกล้องเนี่ยกำลังถ่ายหน้าผมอยู่นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันตามนี้นะครับ ก็จะมี เอ ไอ นะครับ การติดตามการเคลื่อนไหวนะครับผมนะครับ ประเภทการติดตามนะครับ ตรวจจับแบบ พี ไอ อาร์ นะ ก็คือตรวจจับการเคลื่อนไหวของเรานะครับผม ความไวในการตรวจจับเนี่ยผมเลือกเป็นแบบความเร็วสูงนะ เหมือนว่าเราจะได้ตรวจจับแบบไวๆขึ้นมาหน่อยนะครับ โอเค อันนี้คือผมยังไม่เคยใช้งานกล้องนะครับ ขอลองเล่นดูหน่อย อันนี้คือการติดตามตรวจจับมนุษย์นะครับ ตรวจจับไหม ผมให้ตรวจจับนะครับ แล้วก็กรอบร่างกายมนุษย์นะครับ อันนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ การตรวจจับการออกจากพื้นที่ทำงานนะครับ โอเค โอเคทุกคนตอนนี้ผมติดตั้งกล้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูวิธีการตั้งค่าการใช้งานของกล้องแบบคร่าวๆนะครับผมกล้องนะครับก็จะมีอยู่ สาม ปุ่มหลักๆนะครับในการใช้งานนะก็จะมีเป็นของฉันนี่ก็คือเป็นการตั้งค่าของกล้องนะครับ เป็นการตั้งค่าโดยทั่วไปนะครับ การตั้งค่าการใช้งานของกล้องนะครับ ก็เข้ามาที่เมื่อกี้นะครับ ก็คือคำว่าบ้านตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าจะมีปุ่มการใช้งานอยู่ด้านบนตรงนี้นะ ก็คือตอนนี้กล้องเนี่ย ส่องมาที่หน้าของผมนะครับ ก็คือถ้าเราจะใช้งานนะครับ แตะเข้าไปที่การดูกล้องตรงนี้นะครับ การดูกล้องตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าฝั่งด้านซ้ายตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า นี่นะครับ คือความละเอียดของวิดีโอนะครับ ก็ให้ตั้งไว้เป็นสูงนะ หรือว่าใครจะตั้งเป็น Super เอช ดี ก็ได้นะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะตั้งเป็นสูงนะครับผมผมจะตั้งไว้เป็นสูงนะ เมื่อเราตั้งวิดีโอแล้วนะครับ จะเห็นว่าในส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นการควบคุมนะ ก็จะมีควบคุมซ้ายขวาขึ้นลงนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้จะเป็นการซูมนะ สามารถซูมได้ ห้า ระดับนะครับ เดี๋ยวจะลองซูมให้ดูนะครับ อันนี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งเอ็กซ์ นะ นี่ อันนี้คือซูมก็คือเลื่อนขึ้นนะครับ นี่คือจะซูมขึ้นไปแบบนี้นะ นี่นะครับ ซูมได้ถึง ห้า เท่านะครับผม การซูมเนี่ยภาพจะแตกนิดนึงนะครับ แล้วก็การควบคุมซ้ายขวานะครับ กล้องก็จะหมุนซ้ายหมุนขวาอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ควบคุมการ ขึ้นลงของกล้องนะครับ นี่ครับขึ้น อ่าประมาณนี้นะครับ การควบคุมฝั่งด้านล่างตรงนี้นะ ที่เป็นรูปกล้องตรงนี้นะครับ การครอปภาพนะก็คือหรือการถ่ายภาพนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวลองถ่ายดูนะครับ กล้องจะบันทึกไว้ในอัลบั้มนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็คือเป็นการบันทึกวิดีโอนะ เราสามารถบันทึกวิดีโอได้นะครับอ่าลองบันทึก ก็จะเห็นว่าในส่วนด้านบนตรงนี้มีเวลาในการบันทึกอยู่นะครับผม โอเค เมื่อเราเลิกบันทึกก็ให้กดปุ่มเดิมนะครับ ปุ่มวิดีโอ คราวนี้เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าเมื่อกี้ผมถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอไว้เนี่ย จะถูกเก็บเข้ามาในแกลเลอรี่ของเรานะครับ อ่า เห็นไหม อันนี้ก็คือ ภาพนิ่งนะครับ ก็จะมีบอกเป็น ปีเดือนวันแล้วก็เวลานะครับผม ที่เราบันทึกไว้นะ อันนี้เป็นภาพนิ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของวิดีโอนะครับ อันนี้ที่ผมบันทึกไว้นะ นี่นะครับ ก็ไปดูที่กล้องของเราเหมือนเดิมนะ อ่า อันนี้ก็เมื่อเรากลับเข้ามากล้องนะ ก็ในส่วนต่อไปนะครับ ก็คือจะเป็นรูปไมโครโฟนนะครับ แล้วก็หูฟัง อันนี้จะใช้คู่กันนะครับ สมมติว่าเราจะสื่อสารกับกล้องเนี่ย เราจะกดไมโครโฟนค้างนะ กดค้างครับ อ่า จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ เราก็สามารถพูดได้เลยนะครับ ฮัลโหล test หนึ่งสองสาม ฮัลโหล test ฮัลโหล test หนึ่งสองสาม อ่าอันนี้ก็คือเสียงจะ Echo นะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้กัน อ่าก็ปิดนะครับ ก็คือเสียงจะมีสะท้อนนะ เพราะว่าไมโครโฟนกับกล้องเนี่ยอยู่ใกล้กันนะครับ ปุ่มถัดไปก็คือการหมุนกล้องนะ หมุนกล้องนะครับ ก็ถ้ากดเข้าไปเนี่ยเราจะหมุนในแนวตั้งแนวนอนนะครับ แล้วก็ในส่วนถัดไปก็คือเป็นรูปแสงสว่างตรงนี้ก็คือเป็นการเปิดไฟนะครับ ไฟค่อนข้างสว่างนะ ผมขอหมุนไฟไปด้านอื่นอ่าเดี๋ยวลองเปิดไฟนะครับ เห็นไหมครับอันเนี้ยแสงค่อนข้างสว่างมากเลยนะครับ เวลาเราเปิดไฟนะจะขึ้นเป็นรูปแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะปิดไฟเนี่ยให้เรากดที่ปุ่มเดิมซ้ำอีกทีหนึ่งนะ นี่นะครับ ไฟก็จะดับลงนะครับ แล้วก็ในปุ่มถัดไปนะครับ เป็นรูปกระดิ่งนะครับ หรือว่ารูปไซเรนนั่นเองนะครับ เสียงค่อนข้างดังนะครับ ถ้าเราเปิดก็คือเสียงจะดังมากนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ปุ่มไซเรนครับ อ่า เสียงค่อนข้างดังนะครับ สามารถเปิดปิดไซเรนได้นะครับ แล้วก็ในปุ่มถัดไปก็คือจะเป็นแสงไฟนะครับ แสงไฟไซเรนนะ ตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวจะให้ดูแสง ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็นการเปิดปิดแสงไฟนะครับ จะเป็นแสงสลับนะ ก็คือเวลาที่มีสิ่งผิดปกติเนี่ย ก็จะมีทั้งแสงไฟสลับแล้วก็เสียงไซเรนแล้วก็แสงสว่างเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะให้อะไรติดบ้างนะครับ หรือว่าเลือกให้ติดทั้งสาม สามอย่างเลยก็ได้นะครับ โอเค นี่ก็คือวิธีการควบคุมกล้องเบื้องต้นนะครับ ในการใช้งานนะ เดี๋ยวจะให้ดูการตั้งค่าการใช้งานนะครับ การตั้งค่าการใช้งานเนี่ยให้เรามาที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ เป็นรูปฟันเฟืองนะ เข้ามาที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็จะมีในส่วนที่เราจะต้องตั้งค่านะครับ จะมีการตั้งค่าของรูปภาพและเสียงนะ คลิกเข้าไปเลยครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราตั้งค่าเนี่ยเราจะมีเป็นโหมด ไอ อาร์ ก็คืออินฟราเรดในเวลากลางคืนเนาะ แล้วก็จะมีการกลับภาพแนวนอน แนวตั้งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองไปเล่นดูได้นะครับ แล้วก็โหมดของแสงสว่างนะ ก็คือถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ตัวนี้ต้องตั้งเป็น ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เวลานะครับเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะให้แสดงเวลาหรือไม่แสดงนะ เวลาก็คือตรงนี้นะครับ ที่วิดีโอของเราเนี่ยจะให้โชว์หรือไม่โชว์ก็ได้นะ อ่าลองปิดนะครับ เห็นไหม เวลาจะหายไปนะครับ ถ้าเราจะให้เวลาโชว์ในวิดีโอของเราเนี่ยก็ ตั้งตรงนี้นะครับ เห็นไหม เวลาก็จะเข้ามานะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแสงสว่างนะครับ แสงสว่างของวิดีโอเราสามารถเลื่อนเปิดแสงสว่างได้นะครับ อันนี้คือจ้าเกินนะครับ ถ้าจะให้กลับมาที่เดิมก็กดคลิกสองครั้ง ก็จะกลับมาค่าปกติก็คือค่ากลางนะ ของผมจะตั้งไว้เป็นค่ากลางๆนะครับ ทั้งแสงสว่างและก็คอนทราสต์นะครับผม ในส่วนถัดไปก็คือตัวนี้จะเป็นโหมดรหัสของวิดีโอนะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะตั้งไว้เป็น สองหกสี่ นะครับ อันนี้จะไม่เข้าไปยุ่งนะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่าภาพและเสียงนะ เดี๋ยวขอ back กลับไปนะ โอเค ในส่วนถัดไปนะครับก็คือการตั้งค่าเตือนภัยนะ เอ ไอ อะไรนี้นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เราสามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวได้นะครับ กดติดตามมนุษย์ก็ได้ หรือว่าทำเป็นกรอบติดตามก็ได้นะครับ ก็จะมีการตรวจจับนะ สมมติว่าเราจะตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้ก็คือถ้าคำว่าใกล้นี้ก็คือไม่มีการตรวจจับนะครับ สามารถตั้งค่าได้ว่าเราจะตรวจจับหรือไม่นะครับ นี่นะครับตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับสมมติว่าเราจะตรวจจับนะก็ให้ไปที่ตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับเขาก็จะมีให้เราเลือกว่าถ้ามีการเคลื่อนไหวเนี่ยจะให้มีเสียงไซเรนไหมถ้ามีก็กดเปิดไซเรนนะครับหรือว่าแจ้งเตือนแสงสีน้ำเงินแดงนะครับสามารถเลือกได้นะครับที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับสามอย่างนะแสงสีขาวแสงสีน้ำเงินแดงแล้วก็เสียงไซเรนนะครับอันนี้เราสามารถเลือกได้นะก็ลองไปเล่นดูนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากตั้งแบบไหนนะผมจะไม่เอาเสียงนะเพราะว่าตอนนี้เวลาน่าจะสี่โมงเย็นแล้วจะรบกวนชาวบ้านนะเดี๋ยวผมขอตั้งเป็นแสงสีน้ำเงินแดงนะครับโอเคเดี๋ยวลองดูเมื่อมีสิ่งผิดปกตินะครับกลับไปดูที่วิดีโอของเรานะสมมติว่าถ้ามีสิ่งผิดปกตินะครับ อ่านี่นะครับเห็นไหมกล้องจะตรวจจับเห็นไหมครับจะเป็นแสงสีน้ำเงินแดงนะครับกล้องก็จะเริ่มบันทึกเมื่อเป็นแบบนี้นะครับเรารู้แล้วเราก็สามารถปิดได้ตรงนี้นะครับปิดแสงตรงนี้ได้นะครับกดปิดได้เองนะครับโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูที่การตั้งค่าต่อนะครับการตั้งค่าเมื่อกี้เป็น เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ตัวนี้นะเราตั้งการเคลื่อนไหวเนี่ยก็คือตรวจจับเป็นแสงน้ำเงินแดงนะตอนนี้จะลองไม่เอาแสงน้ำเงินแดงจะเอาเป็นแสงสีขาวนะครับเลือกเป็นแบบวูบวาบก็ได้หรือว่าเติมแสงให้สว่างขึ้นก็ได้นะผมขอเป็นวูบวาบก่อนนะอ่าเดี๋ยวกลับไปดูครับดูวิดีโอของเราเห็นไหมครับ ค่อนข้างแสบตามากเลยครับอ่าให้กลับไปที่วิดีโอนะครับแล้วก็ให้ปิดแสงเห็นไหมครับ ปิดแสงตรงนี้ อ่าแสงก็จะดับไปนะครับให้ไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาที่ เอ ไอ เหมือนเดิมนะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าเพื่อนๆจะเลือกเป็นแสงหรือว่าเป็นทั้งหมดทั้งสามอย่างก็ได้นะครับผมโอเคนี่คือการตั้งค่า เอ ไอ นะครับผมสามารถจับได้ทั้งควันนะครับแล้วก็ตรวจจับพื้นที่นะครับยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับอันนี้ก็คือให้ดูแบบคร่าวๆก่อนนะเดี๋ยวผมจะเอาเจ้ากล้องตัวนี้ไปติดตั้งที่หน้างานนะว่าผมจะตั้งที่ไหนนะครับเดี๋ยวผมขอนำกล้องตัวนี้ไปติดตั้งที่จุดใช้งานจริงนะครับโอเคเดี๋ยวจะให้ดูภาพตอนกลางคืนอีกทีว่าตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอไปติดตั้งกันครับ โอเคทุกคนตอนนี้ผมจะพาทุกคนไปทดสอบกล้องนะครับตอนนี้สามทุ่มยี่สิบนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูว่าตอนนี้กล้องของเรายังอยู่ข้างนอกเนี่ยก็คือไม่ได้เปิดแสงสว่างนะครับจะเห็นว่า นี่นะครับอันนี้คือจากกล้องหน้าบ้านนะกล้องหน้าบ้านเนี่ยมีเปิดแสงสว่างไปแล้วนะครับแต่ว่ากล้องของเราอีกตัวนึงเนี่ยที่เพิ่งติดตั้งไปเนี่ยจะไม่มีแสงไฟน่าจะให้ดูนะครับตอนนี้คือเป็นแสงอินฟราเรดนะครับผมเดี๋ยวจะพาเดินออกไปดูข้างนอกนะครับว่ากล้องเนี่ยจะติดตามผมแบบไหนนะกล้องยังไม่เปิดไฟนะตอนนี้ยังจับผมไม่ได้นะผมยังไม่ไม่โผล่ออกไปพ้นบ้านนะครับ นี่นะ อันนี้ผมออกมาอยู่หน้าบ้านแล้วนะครับเห็นไหมครับ ตัวกล้องของผมก็จะอยู่ตรงนู้นนะ จะมีแสงไฟเป็น อินฟราเรดนะครับ นี่นะครับ ภาพที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูว่ากล้องจะเริ่มจับผมตอนไหนนะ นี่นะครับผมถอยออกมาอยู่หน้าบ้านแล้วตอนนี้กล้องยัง ยังจับผมไม่ได้นะ เดี๋ยวลองเดินดูนะครับ อันนี้กล้องมีติดตามเรามาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูว่ากล้องจะ เปิดแสงสว่างตอนไหนนะ อันนี้กล้องเริ่มหมุนตามนะครับ กล้องมีหมุนตามนะ แต่ว่าแสงยังไม่เปิดนะ อันนี้ผมเดินหลบมาแล้วนะครับ กล้องยังมีจับตามมาอยู่นะครับ เดี๋ยวลองเดินไปดูที่หน้าบ้านนะครับ ว่ากล้องจะเปิดแสงไฟหรือเปล่านะนี่มาอยู่ที่หน้าบ้านแล้วนะ นี่นะครับ กล้องก็เปิดแสงสว่างออกมานะครับ ตัวบทนี้นะ จะทำให้เห็นว่าตอนนี้ ภาพที่ได้เนี่ยเป็นภาพสีนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือภาพที่ได้คือภาพสีนะครับ ความสว่างก็ประมาณนี้ อันนี้กลับมาอยู่ที่หน้าบ้านแล้ว นี่นะครับ อันนี้แสงไฟตัวนี้คือกล้องตัวหนึ่ง ของเรานี่ก็ตัวบนนี้ครับ